สวัสดีแฟนๆ รถยนต์ยินดีต้อนรับสู่ Auto Specs ช่องที่นำเสนอรถยนต์สุดล้ำในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ แอสตัน มาร์ติน วาลคิรี ไฮเปอร์คาร์เฉพาะสนามที่ผลิตเพียง สิบ คันทั่วโลก เปิดตัวก่อนการแข่งขัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งเลอมอง สองพันยี่สิบห้า รถมูลค่า ห้า ล้านเหรียญคันนี้คือสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดกับการขับรถแข่งเลอมอง โดยไม่ต้องเป็นนักแข่งมืออาชีพมาดูสเปคทั้งหมด และเหตุผลที่รถ วี สิบสอง คันนี้กำลังสร้างความตื่นเต้น ให้กับผู้ชื่นชอบการขับขี่ในสนามและนักสะสมในสหรัฐอเมริกาที่หัวใจของรถ หรือควรจะบอกว่าด้านหลังห้องนักบิน คือเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หก ห้า ลิตรจาก Cosworth ที่ได้รับการปรับแต่งสำหรับการแข่งขันให้กำลัง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า หรือ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เท่ากับรุ่น Valkyrie เอ็ม เอช ที่ใช้แข่งใน F หนึ่ง Endurance Championship และ ไอ เอ็ม ซี ต่างจากรุ่นถนนที่ให้กำลัง หนึ่งพันหนึ่ง แรงม้าด้วยระบบไฮบริดวาลคิรี LM เลือกใช้พลัง วี สิบสอง ล้วนๆ เพื่อน้ำหนักที่เบากว่าและเรียบง่ายสำหรับการใช้งานในสนามแอสตันมาร์ตินยังไม่เปิดเผยน้ำหนักที่แน่นอนแต่รถแข่งมีน้ำหนักขั้นต่ำ หนึ่งพันสามสิบ กิโลกรัม หรือประมาณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ ดังนั้นคาดว่าน่าจะใกล้เคียง เสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่หมุนรอบสูงถึงประมาณ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมระบบควบคุมแรงบิดแบบวงจรเปิดที่ออกแบบมาให้เหมาะกับนักขับสมัครเล่นแต่ยังคงประสิทธิภาพระดับมืออาชีพวาลคิรี LM เกือบจะเหมือนกับรถแข่งเลอมองทุกประการ โดยมีการปรับแต่งเล็กน้อยเพื่อให้เหมาะกับการขับในสนามทั่วไปแอสตันมาร์ตินถอดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ เอฟ ไอ เอ กำหนดน้ำหนักถ่วง และเซ็นเซอร์แรงบิดออกแล้วแทนที่ด้วยอินเทอร์เฟซสำหรับนักขับที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในสนามรถคันนี้ใช้ยางพิเรลลีแทนยางมิชลินของรถแข่ง และปรับแต่งห้องโดยสารเล็กน้อยเพื่อความสะดวกสบายในวันสนามมากกว่าการแข่งแบบ Endurance Aerodynamic ที่พัฒนาจากรุ่นถนน มีพื้นใต้ท้องรถและปีกหน้าที่ปรับแต่งเพื่อให้เกิดแรงกดสูงสุดทำให้รถยึดกับสนามได้อย่างเหนียวแน่นเจ้าของรถยังได้รับแพ็กเกจสนับสนุนครบครันรวมถึงหมวกกันน็อกอุปกรณ์ฮอนส์ชุดแข่งและแม้แต่ชุดชั้นในกันไฟ เพราะเมื่อคุณขับรถมูลค่า ห้า ล้านเหรียญความปลอดภัย ต้องมาก่อนสิ่งที่ทำให้วาลคิรี LM โดดเด่นคือความพิเศษ และประสบการณ์ที่มอบให้การส่งมอบจะเริ่มในกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยผู้ซื้อจะได้รับเชิญเข้าร่วมงาน ยู เอ็น ซี Track Day ที่สนามแข่งระดับ เอฟ หนึ่ง ในไตรมาสที่ สาม และ สี่ โปรแกรมพัฒนานักขับ โดยวิศวกร และโค้ชมืออาชีพช่วยให้เจ้าของสามารถดึงประสิทธิภาพสูงสุดจากไฮเปอร์คาร์คันนี้ได้ด้วยราคาประมาณ ห้า ล้านเหรียญมันคือฝันของนักสะสมแม้ว่าบางคนอาจสงสัยว่าจะมีกี่คันที่ได้ลงสนามจริงๆ หรือแค่นั่งอยู่ในโรงรถควบคุมอุณหภูมิสำหรับผู้ซื้อในอเมริกานี่คือโอกาสหายาก ที่จะเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เลอมองที่สร้างมาเพื่อครองสนามอย่างเลอกุนซิคือหรือโคตรวาลคิรี คือเครื่องพิสูจน์ถึงมรดกการแข่งขันของ แอสตัน มาร์ติน และการท้าทายเทรนด์ไฮบริดในวงการมอเตอร์สปอร์ตจบแล้วสำหรับการเจาะลึก แอสตัน มาร์ติน วาลคิรี แอล เอ็ม จาก Auto Specs คุณอยากขับสัตว์ร้าย วี สิบสอง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าคันนี้ในสนามที่คุณชื่นชอบ หรือมันมีค่ามากเกินไปที่จะเสี่ยง บอกเราความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิก และกดกระดิ่งเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์สุดยอด เพิ่มเติมครั้งหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมรักษาความเร็ว และติดตาม Auto Specs สำหรับทุกสิ่งในโลกยานยนต์